โอ้ย ไม่มีลูกค้าเลยเว้ยเช้านี้เงียบจังวะ ไม่เป็นไรถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนก็แล้วกัน
แม่ค้าขอนมสดคาราเมลหนึ่งแก้วค่ะไม่หวานนะคะ
ค่ะ ค่ะ นมสดคาราเมล ไม่หวาน
ใช่ค่ะ
หัวจะปวดค่ะเพื่อนๆทำยังไงดี ว่าไงยะเช้านี้มีอะไรฉันช่วย อะไรนะ นมสดคาราเมลไม่หวาน <laughs> อ๋อ เจอบ่อยค่ะนมสดคาราเมลแต่เอาไม่หวานเมื่อสมัยตอนที่มาดามเปิ้ลนะคะทำร้านอยู่นะคะจะมีลูกค้าสั่งแบบนี้บ่อยมากคือเอานมสดคาราเมลไม่หวานนะตอนนั้นมาดามเปิ้ลจะงงมากเลยอะไรวะอยากกินคาราเมลแต่กินไม่หวานแล้วจะกินทำไมนะตอนนั้นเราไม่เข้าใจลูกค้านะคะทีนี้เนี่ยพอวันเวลามันผ่านมาเรื่อยๆมาดามเปิ้ลสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเริ่มมองลูกค้าอย่างเข้าใจว่าอ๋อ ที่เขากินนมสดคาราเมลไม่หวานคือเขาแค่อยากได้กลิ่นของคาราเมลแค่นั้นเองเขาไม่ได้ต้องการให้มันหวานคาราเมลนะคะเพราะฉะนั้นเข้าใจลูกค้าด้วยนะคะเขาอยากกินนมสดนี่แหละแต่เขาขอแค่กลิ่นของคาราเมลก็พอไม่จำเป็นต้องหวานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมาดามเปิ้ลทำยังไงเดี๋ยวมาดามทำให้ดูนะคะเพื่อนๆดูเป็นแนวทางเอานะ อ่ะก็เริ่มเลยนะมาดามก็ใช้นมสดตัวนี้แหละเมจิกฝาสีน้ำเงินนะคะมาดามจะใส่ลงไปที่125 ml ค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะ125 ml นะคะ โอเค มา คราวนี้นะคะมาดามก็จะใส่นมข้นจืดค่ะเพื่อนๆ มาดามจะใส่นมข้นจืดลงไปอีก50 ml ค่ะ ลองดูนะ50 ml ใส่ลงไปค่ะเพื่อความนัว เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยมาดามจะใส่ตัวคาราเมลนะคะคาราเมลถ้าเป็นคาราเมลตัวนี้มาดามจะใส่ลงไปที่20 ml นะคะคาราเมล20 ml เดี๋ยวมาดามเล่าให้ฟังเรื่องคาราเมลมีส่วน แป๊บหนึ่ง คาราเมลตัวนี้มาดามจะใส่20 ml คืองี้เพื่อนๆ คาราเมลมีส่วนในเรื่องของกลิ่นและรสชาติของมันด้วยนะคะเมนูนี้อะไรเป็นตัวเด่นคะคาราเมลค่ะคาราเมลเป็นตัวเด่นนะคะเพราะมันจะชูรสความกลิ่นความหอมให้กับนมสดของเรานะคะดังนั้นแล้วเนี่ยคาราเมลบางตัวก็ดูเจือจางไปนะคะความหอมไม่ได้เหมือนกินแค่นมสดเฉยๆคาราเมลบางตัวกลิ่นหอมเขาจะขึ้นจมูกเลยมันจะได้กลิ่นคาราเมลที่ชัดเจนมากนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยอยู่ที่คาราเมลด้วยนะคะอย่างเมื่อกี้มาดามใส่ 20 ml เพราะมาดามเคยลองใส่ 15 ml แล้วมันไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะเหมือนกินน้ำเปล่า นะคะมาดามก็เลยต้องใส่ 20 ml ทีนี้ถ้าเป็น ตัวคาราเมลที่มาดามเปิ้ลเคยใช้เป็นประจำนะคะเพื่อนๆที่ติดตามมาดามเปิ้ลมาก่อนหน้านี้จะรู้ว่ามาดามเปิ้ลใช้ตัวไหนมาดามเปิ้ลใช้คาราเมลของแมคโครตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้นะคะซองสีแดงๆแบบนี้นี่แหละ คือ คาราเมลตัวนี้มันจะมีความหอมของกลิ่นคาราเมลขึ้นจมูกได้ชัดมากแต่เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงเพราะเขาจะมีความหวานแหลมหวานแหลมขึ้นไปเวลาใช้เนี่ยต้องปรับใช้เอาพยายามอย่าใส่เยอะถ้ากรณีแบบลูกค้ากินนมสดคาราเมลไม่หวานนะถ้าใช้คาราเมลแบบเดียวกันของมาดามเปิ้ลตัวนั้นน่ะใส่ 15 ml ก็พอค่ะความหอมมันได้ความหอม ขึ้นจมูกมันได้แต่ความหวานแหลมมันต้องระวังด้วยนะคะดังนั้นแล้วอย่างที่มาดามเปิ้ลบอกคืออยู่ที่คาราเมลที่คุณใช้ด้วยนะคะอย่างคาราเมลตัวนี้มาดามใส่ 20 ml นะ คาราเมลบางตัวอาจจะใส่ 15 ml อย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะรสชาติความเข้มข้นของคาราเมลแต่ละ ยี่ห้อไม่เหมือนกันนะคะ ได้ละ นี่ไง ง่ายไหมยะพวกหล่อนเรื่องแค่นี้เองโอ้ยจะไปยุ่งยากอะไรกันคะตักน้ำแข็งมาสิพวกเธอ มาแก้ว 22 ออน จัดมาเลย กินไม่หวานใช่ไหมแต่อยากกินคาราเมล ฉันละงง ตอนแรกก็งงตอนนี้ไม่งงละ <laughs> เขาอยากกินนมสดให้มันได้กลิ่นคาราเมลเท่านั้นเองคุณ ไม่ต้องไปใส่แบบจัดเต็มให้เขาเขาไม่เอาความหวานเอาใส่น้ำแข็งให้มันเต็มๆหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปเห็นไหมเนี่ยเราก็ได้ละ ยากอะไรไม่ต้องโรยคาราเมลอะไรแล้วนะคะพอแล้วนะคะเขาเอาไม่หวานไม่ต้องโรยแล้ว อ่ะ เรียบร้อยไปแล้วสำหรับนมสดคาราเมลแก้ว 22 ออนไม่หวานค่ะ อ่ะมาไหนดูซิมันเป็นยังไงนมสดคาราเมลแบบไม่หวานแบบที่ลูกค้าเขาต้องการน่ะรีวิวซิ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มาดามบอกแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับคาราเมล ขึ้นอยู่กับคาราเมลจริงๆนะคะ บางคาราเมล กลิ่นมันขึ้นจมูกได้กลิ่นมันหอมขึ้นมาเลยบางคาราเมลกลิ่นไม่ขึ้นก็มีบางทีต้องใส่เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำมาดามบอกได้เลยนะไอตัวคาราเมลที่มาดาม แนะนำเพื่อนๆอ่ะอันนั้นหอมขึ้นจมูกเลยแต่ต้องระวังเรื่องความหวานแหลมของเขาด้วยนะคะหลายตัวค่ะคาราเมลมีหลายตัวแนะนำให้ใช้เนาะลองเอามาปรับใช้ดูนะคะถ้าเป็นตัวนี้ก็ใส่ลงไป 20 ml ยังไม่มีผลอะไรเลยนะคะไม่ได้หวานแบบแหลมซะจนลูกค้าเหวี่ยงคุณอ่ะไม่มีหรอกนะคะไม่หวานขนาดนั้นนะ มันไม่หวานขนาดนั้นนะคะโอเคนะเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะนมสดคาราเมลแบบไม่หวานนะคะมาดามลองทำให้เพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ